สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็มีสมาชิกในแฟนเพจสถาบันYellowการบัญชี ก็กำลังจะเปิดสำนักงานทำบัญชีนะครับ ก็เข้ามาถามเราในฐานะที่เราเนี่ยก็ทำธุรกิจคล้ายๆกันว่า เวลาที่เราจะทำธุรกิจเรื่องสำนักงานบัญชีเนี่ยมันจะเจอปัญหาอะไรบ้างที่เราจะป้องกันการที่เราเนี่ยจะ เกิดความเสียหายในการทำธุรกิจเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย ก็เข้ามาถาม แล้วก็เลยถามว่าแล้ว สถาบันอาจารย์เนี่ยทำแล้วเนี่ยมันเคยมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองอย่างไรบ้าง ผมจะได้ป้องกันเอาไว้กับลูกค้าหรือคนที่มาติดต่อการค้าด้วย ก็เลยมาถาม คราวนี้เราก็จะมาเล่าถึง เรื่องที่เราเจอมานะ ตั้งแต่ เมื่อปีที่แล้วที่เราเริ่มทำเนี่ยเราก็เจอ ปัญหาเรื่องเงินเรื่องลูกค้าเนี่ย มาประมาณสัก ห้าหกครั้ง ที่เราทำมาเนี่ยนะ เริ่มตั้งแต่แรกนี่เกิดขึ้นที่นครปฐม
ค่ะ
ที่นครปฐมเนี่ยก็คือคุณเจี๊ยบเนี่ยรับสอนทำบัญชีเนี่ยแหละด้วยระยะเวลา สิบห้า ชั่วโมง
ค่ะ
เป็นเงินประมาณ เจ็ดพัน บาทประมาณเนี้ย ก็ลูกค้าคนนี้มาเรียนเพื่อที่จะไปสมัครงาน ก็จะมาเรียนรู้เพื่อไปสัมภาษณ์งานเพื่อให้ได้งานทำบัญชี
ค่ะ
เขาก็มาจ่ายเงินเรียนกับเรา แล้วก็ มาเรียนครั้งแรกเลย ก็มาเรียนแค่ สาม ชั่วโมงแล้วก็กลับไป
ค่ะ
ก็จ่ายเงินครบแหละฮะตั้งแต่แรกแล้ว พอ หลังจากนั้นได้ประมาณ สองสาม วันเขาก็โทรมาว่าเขาอยากจะขอเงินคืน แล้วเขาก็จะไม่มาเรียนแล้ว
อืม
เหตุผลก็เพราะว่า เขาไปสมัครงานสัมภาษณ์ได้รับงานทำแล้วก็เลยไม่มาเรียน ก็เรียนแค่
ค่ะ
สาม ชั่วโมง
ค่ะ
ทั้งๆที่จริงๆคอร์สมันมี สิบห้า ชั่วโมง
อืม
เราก็ต้องจ่ายเงินคืนให้กับเขาไป
อืม
ตรงนี้ถ้าเกิดเราทำเป็น กฎกติกาเป็นเอกสารไปแล้วแล้วก็สอนแล้วเนี่ยก็จะไม่เจอปัญหาตรงนี้
ค่ะเมื่อว่าเมื่อจ่ายเงินแล้วเนี่ยจะไม่
แต่ ไม่คืนเงิน
ไม่คืนเงิน
อืม แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ทำเพราะว่าเราก็แค่ ก็แค่สอนนะ เราก็เห็นว่าเขาอยากได้เงินคืนเราก็คืนให้ไป แต่ถ้าเกิดมันมีลูกค้าประเภทนี้จำนวนมากนี่เราก็เดือดร้อนเพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตนี่ เขาจะมาเรียนแค่นี้เพื่อประโยชน์ของเขาหรือเปล่า ซึ่งเราก็จะเสียโอกาสไง เพราะเราก็ต้องฟิกเวลาไว้ให้เขาใช่ไหม
ค่ะ
เขากลับไม่มาเรียน ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของเราอ่ะ เราพร้อมที่จะสอนเขาแต่เขาไม่ไม่มาเรียนเองอ่ะนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่ง เราก็ควรจะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร ให้ลูกค้ารู้
ค่ะ
เรื่องที่สองนี่น่าจะเป็นเรื่องของการ
ทำบัญชี
รับทำบัญชี
ค่ะ
เราก็มีคน มากหน้าหลายตานะฮะที่มาติดต่อทำธุรกิจกับเราเนี่ย ก็เจอผู้ทำบัญชีกลุ่มหนึ่ง ก็คือเขาสามารถหางบ มาให้เราทำบัญชีให้ได้ คือเขาไม่มีความสามารถทางด้านทำบัญชี แต่เขามีความสามารถในการหางบ
ค่ะ
แล้วก็เอางบมาให้เราทำ
อืม
ช่วงแรกที่เขาเอางบมาให้เราทำเนี่ยแค่เพียงงบสองงบเนี่ยเขาก็จ่ายเงินให้กับเรา
อืม
เราก็ได้รับเงินแล้วเราก็เกิดความมั่นใจในตัวเขา
ค่ะ
เกิดการไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ค่ะ
ผลปรากฏว่า
พอ พอพอจ่ายงบแรกเสร็จปุ๊บก็ เอา
เอางาน
มาให้อีกหลายงบเลย
เออเอามาให้อีกหลายงบ
ค่ะ
แล้วก็
พอเราทำเสร็จทั้งหมดทั้งหมดคือการทำงานตรงนี้เนี่ยทำบัญชีเราก็ต้องจ้างพนักงานบัญชีคนอื่นมาช่วยเราทำเพราะเราทำคนเดียวไม่ไหว
เออ
ใช่ไหมคะคราวนี้พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไม่จ่ายเงิน
เขาไม่จ่ายเงินโดยให้เหตุผลว่าเราทำบัญชีเนี่ยไม่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราเชื่อว่าเราทำบัญชีถูกอะ
อืม
แต่เขาบอกว่าเราทำบัญชีไม่ถูกทั้งๆที่เขาเนี่ยไม่รู้เรื่องบัญชีเขาถึงมาจ้างเรา
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่คุยอะไรมากนะ
ค่ะแล้วเขาก็ขอเอางานของเราไปหมด
ทั้งๆที่เขาบอกว่าเราทำผิดนะ แต่เขาเอางานของเราไปหมดเลย
ค่ะขอขอกันดื้อๆนี่แหละ
ออกกันดื้อๆเลย ตอนแรกก็จะไม่ให้แหละ แต่ว่าตอนหลังๆก็เอาให้ไปเถอะ
อ่า
มันจะได้จบ จบสิ้นกันไม่ต้องมายุ่งกันอีก
อืม
ซึ่งเรารู้แล้วว่าเราโดนโกงแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกนะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะฮะที่สำนักงานบัญชีอย่างเราเนี่ยเวลาทำงานเราควรจะต้องมีการขอเงิน
เก็บเงินก่อน
มาบางส่วนนะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าไว้เนื้อเชื่อใจกันมากนัก
ค่ะ
ด้วยความสนิทสนมเนี่ยอาจจะทำให้เราอะไรก็ได้อะ
ค่ะ
ซึ่งในตอนสุดท้ายคนที่เสียหายก็คือเรานั่นแหละ
อืม
ดังนั้นก็ควรจะต้องตระหนักเอาไว้เสมอว่าทำงานควรจะต้องได้รับเงินบางส่วน
ค่ะ
ดังนั้นคุณอาจจะเสียเวลาทำฟรีและแถมจะต้องจ่ายเงินค่าลูกจ้างที่คุณจะต้องจ้างเขามาช่วยทำอีก
ค่ะ
ซึ่งเราก็ประสบตรงนั้นมา
ค่ะ
ครั้งที่สามนี่ไปเจอตอนไหน ก็มีคนมาจ้างทำบัญชีอีกนะ
ค่ะมีคนมาจ้างทำบัญชีเนี่ยค่ะแล้วก็
คุยกันปากเปล่า เราก็เดินทางไปคุยกับเขาที่ออฟฟิศเขาแหละ
คุย ค่ะ
แล้วก็คุยกันด้วยราคา
ราคาหนึ่ง
ใช่ ราคาหนึ่งที่กำหนดเอาไว้ ซึ่งเป็นราคามาตรฐานน่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอถึงวันที่เราทำเสร็จแล้วเราจะเอางบให้กับเขาเนี่ย
อ่าเดี๋ยวก่อนนะคะพอมาทำเนี่ยเขาก็ของบเป็นรายเดือนไปแล้วส่งเป็นทาง Excel ไป
อ๋อ เราทำเป็นรายเดือนไปให้ด้วย
ใช่ค่ะส่งทาง Excel ไปให้หมดเรียบร้อยแล้วพอคราวนี้เนี่ยเราจะเอาตัวที่เป็นเอกสารที่อยู่กับเราไปให้
คืน
คืนให้เขาแล้วเขาก็ต้องเอาเงินมาให้เราเขาก็บอกว่าเราไม่ได้ตกลงกันด้วยราคานี้ก็คือหักคอเลยว่าเราจะ
อืม ยกตัวอย่างเช่น เออเราเคยคุยกันไว้ที่ราคา สองพัน บาทต่อเดือน
ค่ะ
พอมาถึงวันที่เราจะต้องส่งงบให้กับเขาเนี่ย เคลียร์เอกสารคืนเนี่ย เขาบอกว่าไม่ได้คุยกันที่ราคา สองพัน แต่คุยกันที่ราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้น
ค่ะ
ซึ่งเจี๊ยบเขารู้อยู่แล้วแหละว่าราคา ห้าร้อย บาทเราไม่ทำหรอกเสียเวลา
ค่ะ
เดือนหนึ่งทำบัญชีให้เดือนละ ห้าร้อย บาทเนี่ยไม่ทำอยู่แล้ว คือโดยธรรมชาติเรามันไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
สองพัน อยู่แล้วอะ
อ่าใช่ใช่เดือนละไม่ต่ำกว่าสองพัน
ใช่ไหม ซึ่งเรารู้อยู่แล้ว ตรงนี้มันก็เป็นปัญหานะฮะว่าเวลาเรารับงานเราควรจะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรไม่ใช่มาคุยกันปากเปล่าเพราะสุดท้ายก็คือเขาบอกว่าเขาคุยกับเราด้วยราคา
อืม ค่ะ
ห้าร้อย บาทเนี่ยซึ่งซึ่งเราก็ทำงานจนเสร็จอะความเสียหายของเราคือเราทำงานเสียเวลาทำไปแต่ว่าเราจะไม่ได้เงิน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายผมก็บอกว่าให้คืนงบไปโดยที่ ก็ไม่ต้องเกี่ยวข้องกันอีกอ่ะ
อืม
เพราะว่าเราก็ดูแล้วว่ามันไม่ซื่อสัตย์กันอ่ะ
ค่ะ
เรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ทำงานอยู่แล้วงบละห้าร้อยบาทเราไม่ทำแต่เขาบอกว่าเราคุยด้วยราคาห้าร้อยบาทซึ่งมันผิดปกติเราเราไม่ทำก็ตรงนี้ก็ไม่ได้เงินนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ควรจะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร
อืมก็ต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรไว้นะคะแล้วมีอะไรอีกไหมคะอาจารย์
ก็มีกรณีที่มีหน่วยงานแห่งหนึ่งมาจ้างเราไปทำบัญชีให้ย้อนหลังเหมือนกันใช่ไหม
อื
แล้วก็
มอันนี้ก็ไม่ไม่เป็นไรมั้งคะอันนี้
อันนี้ไม่เป็นไร
<laughs>
อ่ะงั้นแล้วที่เป็นไรคืออะไรอ่ะ
ก็พูดในเรื่องของ
ไม่ไม่ผมผมว่ามันต้องคุยเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับต้นทุนที่เราจะต้องเสียไปโดยที่เราก็ไม่ได้รับเงินเช่นกันก็คือมีหน่วยงานแห่งหนึ่งเนี่ยมาจ้างเราก็ยังไม่ถึงกับจ้างด้วยเอ่อได้ติดต่อให้เราไปคุยที่กิจการของเขา
ค่ะ
ผลปรากฏว่าตอนที่ไปคุยเนี่ยเราก็ไม่ได้มีการตอนคุยโทรศัพท์นะยังไม่ได้คุยเรื่องราคาอะไรกันเลยเนี่ยแต่ว่าเขาให้เราเดินทางไปคุยกับเขาที่ออฟฟิศของเขาเนี่ยผลปรากฏว่าตอนที่คุยเราก็ให้เราเสนอราคาคุยจบแล้วก็ให้เราเสนอราคาพอเสนอราคาแล้วเราก็ไม่ได้รับงาน
อืม
เนื่องจากว่าราคาอาจจะไม่ตรงกับตามที่เขาคาดหวังกับเรา
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เราเสียหายเพราะว่าเราต้องมีต้นทุนในการเดินทางแล้วก็เสียเวลาด้วย
ค่ะ
ในความเป็นจริงถ้าเกิดเราจะจะคุยงานกันจะจ้างงานกันเนี่ยมันผมว่ามันควรจะต้องคุย
ตกลงราคากันก่อน
ระดับราคาแบบคร่าวๆก่อนว่าเราจะทำงานในราคาเท่าไหร่อ่ะคือไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆไปคุยเลยทั้งๆที่ยังไม่รู้สโคปงานจะเป็นยังไงและราคาจะโอเคไหมไง
อืม
ดังนั้นตรงนี้ก็ควรจะต้องมีการคุยเรื่องราคาและงานกันทางโทรศัพท์ก่อนเพื่อจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาว่าเจอกันแล้วเดินทางมาเจอกันแล้วผลปรากฏว่าไม่จ้างงานเพราะราคาไม่ตรงไม่ตรงกัน
ค่ะ
มันก็เสียเวลาคนที่คนที่มีความเสียหายก็คือเราที่เดินทางไปรับงานแล้วเราไม่ได้งานใช่ไหมตรงนี้เราก็เป็นประสบการณ์นะ
ค่ะ อืม
ว่าเวลาเขาโทรมาคุยไม่ใช่แค่เพียงอ่าเดี๋ยวจะไปเจอกันแต่ว่าควรจะต้องคุยกันก่อนว่างานประมาณไหนแล้วราคาค่าตัวของเราประมาณไหนด้วย
ค่ะ
เพื่อถ้าเกิดเขาเขาคิดว่ามันไม่ควรราคานี้มันก็ตัดกันไปไม่ต้องมาเสียเวลาใช่ไหมหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีคนที่มาเรียนกับเราอีกคนหนึ่งนะก็มาจ่ายเงินเรียนประมาณสิบชั่วโมงไหม
อ่าใช่ค่ะ
คือจ่ายเงินเรียนสิบชั่วโมงเนี่ยก็ให้จ่ายก่อนครึ่งหนึ่งแล้วก็มาเรียนวันที่มาเรียนวันแรกเนี่ยต้องจ่ายส่วนที่เหลือ
อืม ค่ะ
แต่ผลปรากฏว่ามาเรียนวันแรกเนี่ยก็ไม่มาจ่ายก็คือมาเรียนจนจบวัน
เรียนเสร็จค่ะ
แล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินทั้งๆที่จริงๆควรจะต้องจ่ายเงินก่อนเรียนอย่างเงี้ย
ค่ะ
เจี๊ยบก็ไม่ได้ทวงเงิน
ไม่กล้าทวง
เออเขาก็กลับไป แล้วกลับไปแล้วเขาก็บอกว่าเขาคงจะไม่ว่างที่จะมาเรียนแล้ว แต่ในความเป็นจริงก็คือเขาเรียนรู้เรื่องทางด้านบัญชีและภาษีไปแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเขาไม่สนใจที่จะอีกวันหนึ่งเพราะอีกวันหนึ่งจะเป็นโปรแกรม
อืม
Express ซึ่งเขาไม่สนใจ
เขาไม่สนใจโปรแกรมสิ่งที่เขาสนใจคือในเรื่องของการวางแผนภาษี
เออ ใช่
ซึ่งเขาไม่บอกกับเราตรงๆว่าเขาอยากมาเรียนตรงนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเขาบอกกับเราตรงๆว่าเขาอยากเรียนเฉพาะตรงนั้นเราจะไม่สอนด้วยราคานี้มันจะเป็นอีกเรทราคาหนึ่ง
ใช่ อืมเขาไม่บอกเราคือเขามีคำตอบในใจอยู่แล้วล่ะที่เขามาเรียนเขาถึงไม่จ่ายเงินให้กับเราในวันแรกที่เรียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มาเรียน
อืม
ซึ่งเราก็ก็ไม่ได้สอนเขาอะ <laughs> เราก็ไม่ได้เงินจากเขาอีก ก็
เพราะเขาเอาความรู้ไปหมดแล้วตั้งแต่วันแรกอะนะคะ
เออเพราะเขาก็ได้ความรู้ตามที่เขาต้องการไปแล้วอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะที่เราก็ควรจะต้องมีการวางแผนเรื่องการรับเงินจ่ายเงินกับลูกค้าของเราให้ให้มันชัดเจน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้ลำดับขั้นตอนนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดคิดว่าเดาใจเขาเนี่ยมันอาจจะเขาอาจจะไม่ได้เหมือนกับที่ใจเราคิดก็ได้ไง แล้วมันไม่เหมือนกับใจเราคิดเราก็เกิดความเสียหาย
ค่ะ
ได้
ค่ะ
มีอีกไหมฮะ
ก็มีแค่เนี้ยค่ะอาจารย์
มีแค่นี้ที่เจอมานะ
ค่ะ ที่เจอมา
ที่เจอมานี่ตีเป็นมูลค่าความเสียหายได้ไหมฮะว่าประมาณเท่าไหร่
หลักแสน
หลักแสน
ค่ะ
ก็ถือว่าแพงนะฮะ ถ้าเกิดวางแผนดีก็อาจจะไม่ประสบปัญหาอย่างนี้
ค่ะ